ข้อที่ 1 จากการสำรวจภูมิลำเนาของพนักงานในบริษัทแห่งหนึ่งจำนวน 60 คน พบว่าพนักงานเหล่านี้มาจากประเทศไทย แทนด้วยตัว T นะคะ สาธารณรัฐประชาชนจีน แทนด้วยตัว C สาธารณรัฐสิงคโปร์ แทนด้วยตัว S หรือสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม แทนด้วยตัว V นะคะ ได้ผลสำรวจดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 จงเขียนตารางความถี่จำแนกทางเดียวพร้อมทั้งแสดงความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลชุดนี้ ข้อที่ 2 จงหาฐานนิยมของข้อมูลชุดนี้ ข้อที่ 3 พนักงานที่มาจากประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คิดเป็นร้อยละเท่าใดของพนักงานทั้งหมด ข้อที่ 4 จงสรุปเกี่ยวกับภูมิลำเนาของพนักงานในบริษัทแห่งนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 นะคะ เราก็จะสร้างตารางนะคะ ตรงนี้เป็นประเทศนะคะ ความถี่ จำนวนพนักงาน ความถี่สัมพัทธ์ สัดส่วน ร้อยละ ตรงนี้เป็นไทยนะคะ สาธารณรัฐ ประชาชนจีน สาธารณ รัฐ สิงคโปร์ สาธารณรัฐ สังคม นิยม เวียดนาม รวม แล้วก็มาดูที่ข้อมูลนะคะ ประเทศไทยเป็น T นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 T เท่ากับ 24 นะคะ ต่อไปจีนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 จีนเท่ากับ 11 นะคะ ต่อไปสิงคโปร์นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 สิงคโปร์เท่ากับ 13 แล้วก็เวียดนามนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 V เท่ากับ 12 นะคะ แล้วก็มาเติมข้อมูลในตารางนะคะ ไทย 24 จีน 11 สิงคโปร์ 13 แล้วก็เวียดนาม 12 นะคะ รวมกันเป็น 60 นะคะ สัดส่วนนี้นะคะ 24 หารด้วย 60 ก็จะเป็น 0.40 11 หารด้วย 60 0.18 13 หารด้วย 60 0.22 12 หารด้วย 60 0.20 รวมกันเป็น 1 นะคะ ต่อไปร้อยละนะคะ ก็คูณด้วย 100 ก็จะเป็น 40 18 22 20 เป็น 100 นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ฐานนิยม ของข้อมูล ชุดนี้ คือ ตรงนี้นะคะ ประเทศไทย ต่อไปข้อที่ 3 พนักงาน ที่มาจากประเทศ ในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้ คิดเป็น ร้อยละ ก็จะมีไทย สิงคโปร์ แล้วก็เวียดนามนะคะ 40 บวก 22 บวก 20 เท่ากับ 82 ของ พนักงาน ทั้งหมด ต่อไปข้อ 4 นะคะ บริษัทแห่งนี้ มี จำนวน พนักงาน ที่มี ภูมิลำเนา มาจาก ประเทศไทย มากที่สุด คิดเป็น ร้อยละ 40 ของ พนักงานทั้งหมด รองลงมาคือ สาธารณ รัฐ สิงคโปร์ สาธารณ รัฐ สังคมนิยม เวียดนาม คิดเป็นร้อยละ 22 และ 20 ของพนักงาน ทั้งหมด ตามลำดับ ส่วน จำนวน พนักงาน ที่มาจาก สาธารณ รัฐ ประชาชนจีน มีจำนวนน้อยที่สุด คิดเป็น ร้อยละ 18 ของ พนักงาน ทั้งหมด